ดวงตาของเธอยังคงจ้องเขาเช่นเดียวกับที่เห็นในช่องลมเมื่อครู่ เธอไม่พูดอะไร แต่ยกมือขึ้นช้าๆชี้มาทางเขา ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเศร้าและโกรธในคราวเดียวกัน ธนพยายามถอยหนีแต่ขากลับก้าวไม่ออก ร่างของหญิงชราเคลื่อนเข้ามาใกล้ทีละนิด พร้อมเสียงสวดมนต์กลับด้านที่ดังก้อง อยู่ในศาลาราวกับมีร้อยปากท่องพร้อมกัน ธนพสะดุ้งตื่นขึ้นมาในความมืดเหงื่อชุ่มตัว ทั้งที่อากาศหนาวเย็นเยือก เขาหันมองรอบกุฏิ แต่ทุกอย่างเงียบเชียบ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาฝืนลุกขึ้นจุดเทียน แล้วท่องบทสวดใหม่อีกครั้ง ทว่าสายตาของเขาเผลอเหลือบไปยังมุมห้อง ที่นั่นมีเงาดำยืนอยู่เงียบๆไม่ขยับ ไม่ไหวติง คล้ายรอให้เขากลับไปยังศาลาเพื่อทำในสิ่งที่ควรทำให้ถูกต้องตั้งแต่แรก แต่พนกยังไม่รู้ว่าความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยนั้น กำลังเปิดทางให้บางสิ่งที่ควรไปสู่ทางสงบ กลับถูกผูกติดไว้กับวัดแห่งนี้อย่างไม่มีวันหลุดพ้น ยามเช้าวันถัดมาภายในวัดป่ายังคงเงียบสงบตามวิถี ธนพตื่นแต่เช้าเช่นเคย เขาทำวัด